สตาร์ทสวัสดีค่ะ อันนี้ที่นนท์นะคะ อากาศดีมาก ไม่ต้องเปิดแอร์เลย ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เมื่อเช้า 19
ยี่ 20นิดๆแล้วมั้ง
อันนี้เราก็พออากาศดีๆเราก็อยากจะไปหาอะไรกินแบบในสวนธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องเจอแอร์ ไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะเอาก่อนนะ ว่าจะแวะเอา สโคนก่อนเนาะ เราสั่งสโคนเอาไว้นะคะร้านเปิดใหม่เมื่อวานเนาะ อร่อยมาก แต่เมื่อวานไม่ได้กินสโคนเลยเนาะกินแต่ชูครีมใช่ป่ะชูครีมยูสุแต่ว่าอยากลองสโคนด้วยค่ะ เราดูกันนะคะร้านข้าง สนาม กองสลาก จะถึงแล้ว กลับรถตรงหน้ากองสลากนะคะ ซอยนนทบุรี41อุ้ยอันนี้ร้านอะไรกิ่งทองใบหยก ร้านกิ่งทองใบหยกขายอะไรไม่รู้ ช่วย อยู่ใน ร้านกินเส้น ชู ร้านบูโรบูโร อ่ะมาโทรศัพท์ลงบ้าง เออไปก่อนเลยก็ได้ รักทุเลมาก หนาวอ่ะ ค่ะ เป็นบล็อกเกอร์ อะไรคือกันเนาะ
ลิปสติกติดฟัน
ขอมากเห็นไปแล้วเลย ลืมถ่าย พอดีหิว อันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคาเฟ่ คาเฟ่ริมน้ำเหรอ กระเป๋าไม่เอาลงแล้ว หนาวไหมอ่ะ ไม่เดี๋ยว นี่นะคะคาเฟ่สวยนะ ซึ่ง พึดพึดพึดนี่คาเฟ่ค่ะ
มือถือฉันด้วย
อยู่บนนั้น ลมเย็นมากเลยค่ะ มีน้องหมาด้วย น้องหมา กัดไหมเนี่ย <laughs> น้องหมา น้องหมา หมา ดมแล้ว
คือจ้า
ไม่เอาน้องหมา นู่น แกะ
ว้า
แกะเลย อากาศดีนะคะเนี่ย กลางแดดก็ไม่ร้อน น้องไซ อะไรนะ
มีพัดลมด้วยนะ
เฮ้ย โอ้ริมคลองค่ะ จ้ะ เอาไปดูกัน เธอก็ไปดู อ๋อ กินอะไรดีอ่ะ ชามะนาว ไม่เอาชาดีกว่า ตัวอะไร เอาชามะนาวค่ะ
อ่าขอโทษด้วยค่ะวันนี้พอดีไม่มีชาให้ค่ะ
ไม่มีมะนาว <laughs> ชาพีชก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเป็นชาพีชเย็นนะ
ค่ะ หวานน้อยอะค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
กินชา กินกาแฟไม่ได้
มัทฉะเราจะมีสองตัวค่ะจะมีด้านบนเป็นของไทยด้านล่างเป็นของญี่ปุ่น
อ๋อ มีข้างนอกด้วยจ้ะ
ใส่นมปกตินะ ไม่หวาน แล้วขนมนะคะจะมีเป็น เค้กจะมีเจ็ดตัวนะคะจะมี
<laughs> อยู่กลางแดดยังไม่หนาวเลย เอากล้องอะ กลางแดด เป็นกล้องอันนี้